ทอสเท ตีเจนลงพุทธกุใจหอมยายสตอตะมองยีตะมอง อรหังเทพระต้องสลวนิพาอรหังเทพระ ต้องสลวนิพา ทานบาชตอ วิเทชัยก็อดราวิเทชัยก็อดรา พุทเทเพสาไลจอพุทเทเพสา อลังสีตู พุทเทเพสา พุทเทเพสา อลังสีตู สวินใจ ยีตอกเกยีตอกเกตเนศาสนาอนอยตาสมุยดอสมุยดอตอกกระดอก ปอตะกอบตอกเลจอกกระดอสกอบตอกลาสัมภลวะตมาใจ
เพราะว่าปกติแล้วบางท่านก็ไม่เคยได้ไปดูได้ไปยมชมเลยนะคะ วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะคะที่ได้ชมขบวน
เคยดูเคยเห็นแต่ขบวนแห่ขันโตก
ใช่แล้วค่ะ
ฟ้อนเทียนและก็ขบวนต่างๆรำผีมดผีโป่งแต่วันนี้เราจะได้มาชมคนไทยเชื้อสายมอญ
ถูกต้อง
อีกรูปแบบหนึ่งที่มาสร้างความเดินเข้ามาแล้วนะครับท่านพี่น้องครับ เชิญครับเชิญมาด้านหน้านะครับเชิญด้านหน้านะครับชุมชนมอญบ้าน เรือนนะครับแถวแรกเข้ามาเห็นแล้วนะครับเชิญครับ
เดี๋ยวเจอดนตรีมากๆกลัวอดใจไม่ไหวได้รำกลางเวทีนี่ทำยังไงดีคะอาจารย์เนี่ย
คนมอญก็ยังนับถือคนมอญทั่วโลกเมื่อคืนนี้ผมดูในเว็บไซต์นะครับในออสเตรเลียใน
มาจากอำเภอโพธารามด้วยค่ะอาจารย์
อ่ามีคลองตะคดมาด้วยนะเนี่ยโพธารามแพโตมนแพ
น้องเองเลย ขออนุญาตลดไอติมสักนิดนึงไหมคะ
ไหนรถไอติมอ๋อรถไอติมนี่มาจากเมืองไหนไม่ใช่จากหงสาวดีก็ถอยไปก่อนนะครับรถไอติมถอยไปก่อนนะครับ
ขออนุญาตนิดนึงค่ะ
อ่าไม่ ไม่ไม่ได้รังเกียจอาชีพท่านทำมาค้าขายนะครับแต่เราขอใช้บริเวณนี้ให้เกิดกับ
ขอใช้พื้นที่สักนิดนึงค่ะ
ขอให้ใช้เกิดประโยชน์กับงานในวันนี้นะครับเป็นงานเพื่อบุญกุศลสมัครสมาน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จะดำเนินชีวิตให้มั่นคงต่อไปได้อย่างไร ในเมื่อจิตวิญญาณของมันจมอยู่กับความกลัวความอายและความไม่รู้ ตำนานแบงเจงของมอญกล่าวไว้ว่าวันหนึ่งพญาหงสาพญาหงส์ทองที่ โบยบินไปจากพักพิงยังแดนไกล คงจะบิน หวนคืนสู่เรือนรังพร้อมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงอันภาคภูมิใจเพราะขึ้นชื่อว่ามอญแล้วแม้แผ่นดินกลบหน้าก็คงไม่สิ้นพงเผ่าเราพญาหงส์ไปได้ บัดนี้ขอให้เราร่วมกันรำลึกถึงบรรพชนของเราผู้มีความกตัญญูกตเวทียึดมั่นในพุทธศาสนา จิตใจที่เปี่ยมล้นด้วยเมตตาและกรุณาสร้างแต่คุณงามความดีเราทั้งหลายผู้เป็นลูกหลานมอญขอสัญญาว่าจะสืบทอดความเป็นมอญให้คงอยู่ยังมีศักดิ์ศรีตลอดไป วันนี้ลูกหลานมอญได้ร่วมใจกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้เป็นบรรพชนของเราขอให้วิญญาณของท่านจงสู่ความสงบสัมปรายภพภายภาคหน้าด้วยเทอญ บัดนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายยืนรำลึกถึงบรรพชนของเราหนึ่งนาทีด้วยอาการอันสงบ
การแล้วก็ท่านอาจารย์จมูก บรรเจิดสุริยะเราแล้วก็เท้าความเป็นมาของชนชาติมอญของเราเราได้ยืนอะไรไว้อะไรกันหนึ่งนาทีจากนี้นะครับจะเป็นการแสดง วัฒน ปรบมือต้อนรับเจ้าภาพคนใหม่แล้วก็ขอขอบพระคุณเจ้าภาพเก่าด้วยครับ ปีหน้าพบกันที่อำเภอไทรโยคกาญจนบุรีนะครับไปเที่ยวเขื่อนเขาแหลมไปวัดหลวงพ่ออุตตมะไปดูไปชมของดีที่ปีล็อก กาญจนบุรีครับ
หวังว่าน้องคงจะมีโอกาสได้ไปที่กาญจนบุรีบ้างนะคะ
ตาทมเมา ทมมองเนี่ยหมดสามอย สาวปาตายปอนนาวเพียเขียวเวียตา สาเวียกาสังเค สร้างของเนียเมียมอย ประเก็นประเก็น
ตาตา อาเสวเนจาเพเลนองบนดิกานนเสวเนเปาเจจาเปาเจนิยานองเอตองแมงกะเลมุตามองบ้ามองเป หุสิตอนจาสิปอนจาวิเนโยจาเสาสวยขีตาวเตาเพก้อยตามเยเวจาเอตองแมงกะเลมุตามองเมตาป้อยเตาบทานอง แกเอาเนกเอาลาจากมนตาตองมันกะเลมุตามองแต่นนจะทำไมจะรอยเยจะเยตากานนจะสังเกหาวอาเนวัเจนิคมานี